สวัสดีครับ Electric Jack วันนี้ขอแนะนำ สินค้านะครับผม ก็เว็บเราเป็นเว็บสำหรับ แม่แรงโดยเฉพาะ และก็กล้องติดรถหน้ารถนะครับผม วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นช่วงส่งท้ายปีเก่านะครับผม ก็แม่แรงของเราจะมี หลากหลายรุ่นนะครับผม แต่ตอนนี้ก็นำเข้ามาแค่ 4 รุ่นเป็นหลักๆก่อนนะครับผม แม่แรงของเราก็จะมี รุ่น 3 ตันนะครับผม รุ่นสำหรับรถกระบะ รถเก๋งและรถบรรทุกนะครับผม ก็สินค้าของเราประกันสินค้าให้ 1 ปีทุกตัวนะครับ ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขการประกันนะครับ แล้วก็ การส่งเคลมเนี่ยก็คือถ้ามีปัญหาใน 1 เดือนที่สั่งซื้อไปแล้วมีปัญหาใน 1 เดือน ก็เรายินดีเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีไม่มีเงื่อนไขนะครับ ยกเว้น ต้องอยู่ในเงื่อนไขว่าการชำรุดจากการ อุปกรณ์เองไม่ใช่ว่าตกแตกโดนน้ำไฟไหม้มานะครับผม ก็มาแนะนำกันเลยนะครับผม รุ่น 2 รุ่นแรกที่เรานำเข้ามาก็คือจะเป็นรุ่นซีดานกับรุ่น SUV รุ่นซีดานก็ตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะ ฐานมันจะสั้นกว่ารุ่น SUV นะครับ อันนี้ใช้กับรถเก๋งทั่วไป รถยนต์นั่งทั่วไปนะครับผม อันนี้รับน้ำหนักได้ 3 ตัน ก็จะมี ฟังก์ชันเติมลมยางนะครับผม แล้วก็มี เกจวัดแรงดันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เติมลมยางสวิตช์แม่แรงครับ ตัวนี้จะยก ดาวนะครับผม ก็จะมีฟังก์ชัน safety นะครับ ทุกตัวจะมี safety หมดนะครับ แม่แรงของเรา เวลา มีไว้ทำไมก็มีไว้เวลาแบตเตอรี่หมดนะครับผม ก็ใช้ ตัวนี้คลายให้แม่แรงยุบตัวนะครับผม ไอ้รุ่นนี้ก็จำหน่ายในหน้าเว็บไซต์ก็อยู่ 4,500 บาทนะครับผม วันนี้เราไม่ขายเราขายอยู่ที่ 4,000 บาทถ้วนนะครับ เน้น 4,000 บาทถ้วน เฉพาะสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับลูกค้าที่ชำระเป็นเงินสด นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่ ให้เก็บเงินปลายทางอันนี้เราขอค่าจัดส่ง เพิ่ม 200 บาททั่วประเทศนะครับผม แล้วมาตัวถัดมานะครับอันนี้จะเป็นรุ่น SUV นะครับ หรือใช้กับรถกระบะนะครับ รถตู้ ใช้ได้นะครับผม อันนี้ ส่วนสูงก็อยู่ประมาณ 13.5 นะครับผม ยกได้ 45 เซนนะครับผม ก็ฟังก์ชันก็เหมือนกันนะครับผม อันนี้หน้าเว็บเราขายอยู่ที่ 4,900 บาท วันนี้ เราไม่ขายเราขายอยู่แค่ 4,500 บาทนะครับผม นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ชำระเป็นเงินสดนะครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าที่เก็บเงินปลายทางอันนี้ก็ขอค่าจัดส่ง200 บาททั่วประเทศเหมือนกันนะครับผม แล้วมาถัดมาเป็นตัวนี้รุ่น 10 ตันรุ่นรถบรรทุกเลยนะครับแล้วหรือรุ่น รถกระบะนะครับที่มีความสูงมากกว่า 15 เซนนะครับผม อันนี้ก็ ปกติเราขายอยู่หน้าเว็บไซต์อยู่ที่ 5,900 บาทวันนี้เราไม่ขาย 5,900 นะเราขายแค่ 5,500 เอ้ย 5,000 บาทเท่านั้นนะครับผม แต่รุ่นนี้ขอค่าจัดส่งทั่วประเทศ200 บาทนะครับผม สินค้าประกัน 1 ปีนะครับผมแล้วมารุ่นล่าสุดของเรานะครับอันนี้รุ่น Lady First เอ้ย Lady นะครับผม ตัวนี้ก็จะเล็กกว่า น้ำตัวจะเล็กกว่านะครับผม นะครับน้ำหนักก็จะเบากว่านะครับผมแต่ เล็กยกได้ 3 ตันนะครับไม่ใช่ว่า แต่นี้เขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูนะครับผม อันนี้ก็จะมีไฟฉายแล้วก็ไฟส่องสว่างใต้ท้องรถให้นะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะมีไฟ กระพริบนะครับ ก็ รุ่นใหม่นี้ก็ออกแบบมาอันนี้จะเป็นเก็บ เครื่องมือนะครับผมแล้วก็อีกฝั่งนี้ก็เป็น สายเติมลมยางนะครับผม อันนี้เราขาย แค่ หน้าเว็บเราขายอยู่ที่ 4,900 บาทวันนี้เราขายแค่ 4,500 บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อแบบเงินสดนะครับ ชำระโดยการโอนนะครับผมแต่ถ้า เก็บเงินปลายทางขอ 200 บาททั่วประเทศนะครับโดยจัดส่งโดยเคอรี่นะครับผม แล้วก็มาตัว ปืนขันน็อตล้อสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการสั่งซื้อ แม่แรงแต่ต้องการแค่ปืนขันน็อตล้อไฟฟ้าอันนี้เรามีขายแยกนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ว่าแกะจากกล่องนะอันนี้คือเราสั่งมาขายโดยเฉพาะนะครับผม ตัวนี้หน้าเพจเราขายหรือหน้าเว็บไซต์เราขายอยู่ที่ 1,850 บาท ก็วันนี้ไม่ขายเราขายอยู่ที่ 1,550 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศเช่นกันนะครับผม ก็สินค้าทุกตัวประกัน 1 ปีหมดนะครับผม ไม่ต้องกังวลเรื่องว่ามี ถ้าใช้ไปแล้วมีอะไร support ไหมมีครับเรา นำเข้าและสั่งโดยตรงนะครับผมอันนี้ เรามี อะไร support ให้ตลอดไม่ต้องกลัวว่าใช้ไปปี 2 ปี 3 ปีจะมีอะไรไหมมีครับผมไม่ต้องกลัวว่าปิดเว็บไซต์หนีนะครับผมส่วน ตัวล่าสุดที่เรานำมา จำหน่ายคือกล้องติดรถยนต์นะครับผม อันนี้เราเน้นคุณภาพนะครับอันนี้จะเป็นกล้อง ระดับคุณภาพระดับ 2K นะครับผมก็อยู่ที่ 2 ตัวนี้จะ ความละเอียดภาพจะอยู่ที่ 1440 นะครับผม ก็ระดับ 2K ตัวนี้ รุ่น DAB 205 และ DAB 201 นะครับผมอันนี้ตัวนี้หน้าเว็บไซต์เราขายอยู่ที่ 3,250 บาทวันนี้เราไม่ขายเราขายอยู่ที่ 2,650 บาทสำหรับ ปีใหม่นี้เท่านั้นนะครับผม ตัวกล้อง เป็นระดับควอด นะครับผม ตัวกล้องนะครับผมตัวเล็กกระทัดรัด อันนี้ตัวกล้องนะครับผมตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ จอ LCD นะครับอันนี้3นิ้วนะครับผมขนาด3นิ้ว นะครับ คุณภาพเสียงชัดเจนมีไมโครโฟนบันทึกเสียงและรองรับ Memory Card ได้ถึง512 GB นะครับผมไม่ต้องกลัวว่า Memory เต็มอันนี้ ตัวนี้ราคาลดลงแต่เราไม่ได้ลดฟังก์ชันนะครับเรายังแถมไอ้ตัว GPS ให้เหมือนเดิมนะครับผมบางที่เขาขายแยกแต่เราขาย GPS เพิ่มไม่ต้องขาย GPS เพิ่มเราแถมให้เลยนะครับผม เฉพาะสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้ ไม่ใช่ของก๊อปนะครับอันนี้ของ แบรนด์เราเอง OEM เราสั่งผลิต ทำโดยแบรนด์ของ Electric Jack แต่เรายังไม่ได้สกรีนโลโก้เท่านั้นนะครับผม อันนี้เราเน้นไม่ใช่ของก๊อปของแท้นะครับผม เพราะเราตอนนี้เรากำลัง ทำเรื่องการจำหน่ายกล้องโดยเฉพาะนะครับผมและก็แม่แรงนะครับผม สินค้าทุกตัวถ้ามีปัญหาเราประกันให้1 ปีไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะ ปฏิเสธการประกันนะครับ แล้วก็รุ่นถัดมาก็ DBA 201 นะครับผม ADAB 201 อันนี้ก็ เป็นรุ่น ที่คุณภาพเยี่ยมมากเลยครับผม ราคา อันนี้วันนี้เราขายเพียงแค่ 2,450 บาทเท่านั้นเฉพาะลูกค้าชำระเป็นเงินสดนะครับผม อันนี้ ตัว LCD อยู่ที่ 2.7 นิ้วนะครับผม ก็ รองรับ Memory Card ได้ 512 เหมือนกันนะครับผม 512 จิกนะไม่ใช่ 512 เมกะไบต์นะครับ 12 จิกะไบต์ 512 จิกะไบต์นะครับผม แล้วมีช่อง HDMI มาให้นะครับผม อันนี้ถ่ายนี้กลางคืนนี้ ชัดเจนนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับอย่าช้าหมดแล้วหมดเลยนะครับผม แค่ สิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ สินค้าทุกตัวรับประกัน 1 ปีนะครับ เน้นประกันนะครับอะไรมีปัญหาเราเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เราไม่ซ่อมเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม เฉพาะกล้องนะครับ เราไม่ซ่อมเราเปลี่ยนให้ใหม่เลย เพื่อความสบายใจลูกค้านะครับผม เดี๋ยวหาว่าทางร้านขายแล้วทิ้งนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นรุ่น เล็กหน่อยนะครับผมแต่ก็ 2K เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ จะเป็นรุ่น อันนี้จะมี GPS ให้เหมือนกัน อันนี้ปกติเราขายอยู่ที่ 2,500 วันนี้เราไม่ขายเราขายอยู่ที่ 2,000 บาทถ้วนนะครับผม เก็บเงินปลายทางเพิ่มค่าจัดส่ง 150 บาทนะครับผม แต่ถ้าเป็นเงินสดหรือชำระโดยการโอน อันนี้จะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ส่งโดยเคอรี่นะครับ อันนี้ก็ รุ่นนี้จะง่ายนิดหนึ่งครับ เพราะว่าเป็น GPS แบบ USB เสียบเข้าได้เลย อันนี้ นะครับผม ก็เสียบ อย่างนี้ก็สวยงามนะครับ แล้วก็มีไฟ ทุกตัวนี้ สองตัวนี้ความกว้างของเลนส์นะครับ อยู่ที่ 178 องศานะครับผม ส่วนตัวนี้ 170 องศานะครับผม ไม่พลาดการบันทึกนะครับผม โอเคครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเว็บไซต์หรือเพจ กดไลค์แฟนเพจให้ด้วยนะครับผม เราจะมีสินค้าดีๆมาแนะนำ นะครับผม ขอบคุณครับ